สวัสดีครับ ท่านสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่าน SATEL Channel คลิปวันนี้เป็นตอนที่ อี พี สองห้าสาม แล้วนะครับ วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ช่องของเราก็จะ ออนไลน์คลิปนะครับ ทุกวันเสาร์เวลา หนึ่งทุ่มตรงนะครับ ทุกเดือนนะครับ คลิปวันนี้จะมาแนะนำการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ของกล่องรุ่นใหม่จาก บริษัท IPM ครับ IPM ตอนนี้ก็จะออกรุ่นใหม่มาเป็นรุ่นล่าสุดแล้วนะครับ จะมี สอง รุ่นครับ เป็น HD FINN สาม แล้วก็ Up HD สาม ครับ จะมี สอง รุ่นนะครับ ต่างกันที่จำนวนช่องนะครับ อันนี้เป็นตัวกล่องนะครับผม อันนี้ด้านหน้า อันนี้เป็นด้านข้างครับ แล้วก็ ด้านหลังนะครับ กล่องรุ่นนี้จะสามารถรับชม YouTube ได้นะครับ แต่ว่าต้องซื้อ Wi-Fi ยู เอส บี นะครับ ในการเชื่อมต่อครับ จะเป็นระบบ C band แล้วก็ เค ยู band ครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะ รองรับการเติมเงินได้นะครับ ในอนาคตครับผม ในระบบ เค ยู band แล้วก็ C band สามารถรับชมได้นะครับ มาดูอุปกรณ์ข้างในที่ให้มาทั้งหมดเลยนะครับ จะมีตัวกล่องนะครับ ตรงนี้ครับผม มีรีโมทมาให้ครับ มีแบตเตอรี่ สาม เอ นะครับ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง เส้นครับ พร้อมกับ อะแดปเตอร์ หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานนะครับ ก่อนการใช้งานทุกครั้งนะครับ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างนะครับ ควรจะอ่านคู่มือให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ถึงจะเริ่มทำการเปิดใช้เครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรหรือว่าเครื่องรุ่นไหนนะครับ ก็ควรจะอ่าน คู่มือให้เข้าใจซะก่อนนะครับ อันนี้อะแดปเตอร์ที่จะให้มาก็จะเป็น สิบสอง โวลต์ หนึ่ง แอมป์ครับ ต่อไปมาดู ที่ตัวกล่องเลยนะครับ ตัวกล่องก็จะเป็นพลาสติกนะครับ น้ำหนักก็ค่อนข้างเบานะครับ เดี๋ยวเราจะชั่งให้ดูเลยนะครับ น้ำหนักตัวกล่องนะครับ เฉพาะตัวกล่องก็ แปดสิบสาม กรัมนะครับ ขนาดก็ประมาณ ประมาณเกือบสิบเซนนะครับ เก้าจุดเจ็ด แล้วก็ เก้าจุดสอง เซนนะครับ หนานิดเดียวนะครับ หนาก็ประมาณ สองจุดสอง เซนติเมตรนะครับผม ก็เป็นขนาดเล็กและก็เบานะครับผม ดูด้านบนก่อนก็ได้นะครับ ก็จะมีปุ่มสวิตช์ปิดเปิดตรงนี้นะครับ ถ้าหากรีโมทเสียครับ ก็สามารถมาเปลี่ยนช่อง up down ตรงนี้ได้นะครับ มีรูระบายอากาศด้านบนครับผม ด้านหน้าก็จะมีตัวรับรีโมทตรงนี้นะครับ แล้วก็ไฟจะมีสีแดงแล้วก็สีเขียวนะครับ สีเขียวจะเป็นการรับสัญญาณได้ ถ้าหากไม่มีสัญญาณจะมีเฉพาะสีแดงนะครับ ตรงนี้นะครับ มีคำว่า finn สาม ด้านหน้านะครับ ด้านนี้จะเป็น IPM HD ครับผม อันนี้ด้านขวา ด้านซ้ายของกล่องนะครับ ก็จะมีพอร์ตสำหรับ ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถต่อเข้ากับ Wi-Fi ยู เอส บี ได้นะครับ เพื่อจะทำการ Connect กับ YouTube นะครับ ด้านหลังครับผมก็จะมีพอร์ตที่สำหรับต่อกับระบบจานดาวเทียมนะครับ ทั้ง C band แล้วก็ Ku band ส่วนตรงนี้จะเป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ out ครับ อันนี้จะเป็น เอ วี out อันนี้จะเป็น Jack ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ อันนี้สาย เอ วี ต้องซื้อต่างหากนะครับ ส่วนสาย เอช ดี เอ็ม ไอ แถมมาด้วยนะครับผม แล้วก็ไม่มีเสาสำหรับ Wi-Fi ยู เอส บี มาให้นะครับ อันนี้ต้องซื้อต่างหากนะครับ ถ้าหากจะเชื่อมต่อกับ YouTube นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นรูระบายอากาศนะครับ มี คิว อาร์ code ของ Serial Number นะครับ ตัวบอร์ดนะครับ ตัวบอร์ดก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม ก็จะมี ซี พี ยู ตรงนี้นะครับ อันนี้พอร์ตสำหรับจานดาวเทียมเข้าครับผม อันนี้สำหรับ ยู เอส บี Wi-Fi นะครับ ตัวรับรีโมทครับผม แล้วก็ไฟแสดงสถานะสีแดงกับสีเขียวนะครับ พร้อมกับปุ่ม Channel Up Down ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นบอร์ดภายในนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ต่อมามาดูการเชื่อมต่อสายตรงนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะทดลองก่อนนะครับ อันนี้จะต่อเข้ากับจานดาวเทียม เค ยู band หรือ C band ก็ได้นะครับ แต่ตอนแรกผมจะยังไม่ต่อให้ดูนะครับ ก็จะลองต่อเข้ากับทีวีก่อนนะครับ ก็นำสาย เอช ดี เอ็ม ไอ มาต่อเข้าไปเสียบเข้าไปได้ครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ต่อเข้าทีวีนะครับ ที่ทีวีก็กดคำว่า เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ ให้มันตรงกับที่เราต่อเข้าไปนะครับ แล้วก็นำอะแดปเตอร์นะครับ สิบสอง โวลต์มาต่อเข้าตรงจุดนี้นะครับ ครับ ไฟจะติดเป็นสีแดงก่อนนะครับ เดี๋ยวดูที่หน้าจอเลยนะครับ จะขึ้นเป็นโลโก้แบบนี้นะครับ อันนี้ไฟแดงจะติดก่อนนะครับ ถ้ามีสัญญาณถึงจะมีไฟเขียวนะครับ อันนี้ผมจะแนะนำการตรวจเช็คก่อนนะครับว่า ขณะที่ไม่มีสัญญาณมันจะขึ้นยังไงนะครับ อันนี้ผมกด exit ออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำการตรวจเช็คระบบให้นะครับว่าที่มันไม่มีภาพมันเกิดจากสาเหตุ สาเหตุใดบ้างนะครับ ถ้าหากเราไม่ต่อตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นกล่องที่มาจากโรงงานเลยนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ไม่มีสัญญาณนะครับ เราก็สามารถตรวจเช็คได้นะครับ โดยกดปุ่ม it OK เข้าไปนะครับ กดโอเคเข้าไปตรงนี้นะครับ มันก็จะบอกเป็นเวอร์ชั่นมานะครับ ตอนนี้เป็นเวอร์ชั่นช่องรายการที่ ห้าเจ็ดหก นะครับ ส่วนถ้าหากเราอยากต้องการทราบว่ามันเป็นระบบ C band หรือ เค ยู band นะครับ ก็กดปุ่มเหลืองนะครับผม ปุ่มเหลืองตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ มันก็จะบอกว่าเป็นไทยคม C นะครับ ตอนนี้ ช่องสัญญาณความถี่ก็คือ สามเจ็ดหกศูนย์ นะครับ เป็นช่อง Market นะครับ จะเห็นว่าคุณภาพแล้วก็ความแรงไม่ขึ้นนะครับ ตัว Q กับตัว L ไม่ขึ้น เพราะว่าเรายังไม่ได้ต่อตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะต่อสายจานระบบ เค ยู band เข้ามาแล้วกันนะครับ สังเกตที่ตัว Q กับตัว L นะครับ อันนี้เป็นกล่องใหม่จากโรงงานเลยนะครับ พอต่อเข้าไปปุ๊บนะครับ มันก็จะมีความแรงขึ้นนะครับ แต่จะเห็นว่าคุณภาพไม่ขึ้นนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เพราะว่ามันเป็นระบบข้อมูลมันเป็นระบบ C band อยู่ แต่เรานำสาย เค ยู band มาต่อเข้าไปนะครับ เดี๋ยวมาตรวจเช็คระบบ เรามาตรวจเช็คการตั้งค่าจานดาวเทียมนะครับ กดเข้าไปที่การติดตั้งนะครับ รหัสก็เป็นศูนย์สี่ตัวนะครับ มาที่การตั้งค่าดาวเทียมนะครับ อันนี้เป็นการเช็คดาวเทียมนะครับ อันนี้เป็น C band นะครับ หมายเลขหนึ่งก็จะเป็นความถี่ ห้าหนึ่งห้าศูนย์ ถูกต้องนะครับ ถ้าเป็น เค ยู band ก็ให้ใช้เป็นกดมาทางขวานะครับ แล้วก็ตั้งตั้งความถี่ตรงนี้ให้เป็น Universal นะครับ lnb ถ้าหากเราใช้จานหลายใบก็ตั้งตามที่เราที่เราต่อไดเซกไว้นะครับผม ยี่สิบสอง เค ต้องเป็น auto นะครับตรงนี้ พอเราตั้งเสร็จแล้วก็ออกมานะครับ จะเห็นว่าคุณภาพและความแรงขึ้นแล้วนะครับ ด้านบนครับผม เพราะว่าผมต่อกับจานระบบ เค ยู Band ไว้นะครับ แล้วกดออกมาครับผม หลังจากนั้นจะแนะนำการ โอ ที เอ Manual โอ ที เอ นะครับ ก็สามารถเข้าเมนูลัดได้นะครับ โดยกดปุ่มตรงนี้นะครับ คำว่า โอ ที เอ นะครับ กดค้างนิดหนึ่งนะครับผม จะขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กดคำว่าใช่นะครับ อันนี้มันอยู่ที่ C band นะครับ เราสามารถกดลดเสียงนะครับ มาทางซ้ายเพื่อจะ โอ ที เอ ในระบบ เค ยู Band ที่เราต่อสายนะครับ ก็เลื่อนมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนใหม่ก่อนนะครับ เลื่อนมาที่ เค ยู นะครับ เราจะนำกล่องนี้ทำการ Manual โอ ที เอ กับระบบ เค ยู Band ครับ เลื่อนซ้ายขวาตรงดาวเทียมนะครับ ความถี่ก็คือ หนึ่งสองหกแปดเจ็ด นะครับ ถ้าไม่ทราบความถี่ก็ดูที่คลิปด้านบนนะครับ ความถี่ โอ ที เอ ทั้งหมดผมจะให้ไว้นะครับผม Simulate สามหมื่น ครับผม ความถี่ต้องเป็น Universal นะครับ ยี่สิบสอง เค เป็น Auto นะครับ แล้วก็มาที่หมายเลขเก้านะครับ คำว่าเริ่มค้นหา โอ ที เอ นะครับ สังเกตดีๆนะครับ คุณภาพต้องมีนะครับ ต้องประมาณ เก้าสิบ แปดสิบ ขึ้นไปนะครับ ถ้าต่ำกว่านี้ไม่สามารถ โอ ที เอ ได้นะครับ อันนี้ผมจะทดลองให้ดูเฉยๆนะครับ จริงๆกล่องนี้เขาอัปเดตมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะลองทำให้ดูเฉยๆครับ กดโอเคเข้าไป นี่นะครับ ก็คือกล่องนี้มัน โอ ที เอ มาเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะไม่โหลดมาใหม่แล้วนะครับ แต่ถ้าหากกล่องนี้เป็นเวอร์ชั่นเก่าอยู่ มันก็จะทำการโหลด โอ ที เอ ให้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างครับผม แล้วก็กดออกมาเลยครับ หลังจากนั้นเราก็กดปุ่ม Z ก็ได้นะครับ มาที่ เค ยู Band ครับผม แล้วก็รหัสก็ศูนย์สี่ตัวนะครับ ถ้าเราจะดูระบบ เค ยู Band ครับ ก็กดโอเคเข้าไปเลยนะครับ ก็จะได้ภาพมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นการดูผ่านระบบจาน เค ยู Band อยู่นะครับ ผมจะแนะนำปุ่มอีกปุ่มนิด จะแนะนำปุ่ม Favorite นะครับ คือปุ่มที่เราชื่นชอบนะครับ ก็คือบนปุ่มสีเหลืองนะครับ กดเข้าไปมันจะค้นหาช่องรายการที่เราต้องการดูง่ายขึ้นนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปตรงนี้เลยครับ กดครั้งหนึ่งมันจะเป็นช่องรายการทั้งหมด กดอีกทีมันจะเป็นภาพยนตร์ครับ เราก็สามารถเลือกช่องที่เราต้องการดูตรงเมนูนี้ได้เลยนะครับ การ์ตูนครับ กีฬา ข่าว สารคดีครับ เพลง บันเทิงนะครับ ท้องถิ่น แล้วก็วนมาภาพยนตร์นะครับ เราก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ สมมติว่าเรา จะอยู่ช่องหนังนี้นะครับ A Film เราก็กดเข้าไปเลยเลยนะครับ ก็จะได้เป็นช่องหนังแล้วนะครับผม ก็สามารถดูได้ง่ายๆแบบนี้นะครับ ในการใช้ ปุ่ม Favorite นะครับ เพื่อ ดูในการที่เรา ต้องการง่ายๆนะครับ ไม่งั้นเราต้องมากดเลื่อนแบบนี้นะครับ เลื่อนซ้ายขวากดโอเคเข้าไปก็จะได้ภาพมานะครับ อันนี้เป็นการใช้งานรีโมทเบื้องต้นนะครับ กล่อง IPM ทุกรุ่นนะครับ สามารถที่จะปรับความสว่างของแสงแล้วก็ สีได้นะครับ โดยกดปุ่ม หมายเลขศูนย์เข้าไปนะครับ กดปุ่มนี้นะครับ ถ้าเราไม่ชอบสีสันแบบนี้เราก็สามารถ กดตรงนี้ได้เลยนะครับ กดเข้าไปครับ เราก็สามารถ ปรับความสว่างความมืดได้นะครับ โดยเพิ่มตรงนี้นะครับ ความเข้มอะไรเงี้ยครับ ค่าสีมากน้อยตรงนี้นะครับ ให้เราพอใจแล้วก็กดโอเคไว้นะครับ เป็นการปรับ ตั้งค่าภาพนะครับ มาดูการ ดูรายการผ่าน YouTube นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องมีเสา Wi-Fi นะครับ ต่อเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ Connect กับ Wi-Fi ที่บ้านให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวการ Connect เดี๋ยวจะมา แนะนำ ในคลิปต่อๆไปครับ อันนี้มาดูคร่าวๆก่อนนะครับสำหรับการชม YouTube สำหรับกล่องรุ่นนี้ครับ การ จะเข้าไปดู YouTube นะครับ สามารถกดที่ปุ่ม Home ได้นะครับ หรือว่ากดที่ ปุ่ม อี พี จี ก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะแนะนำกดปุ่มนี้เข้าไปก็ได้ครับ ดูที่หน้าจอเลยนะครับ มันก็จะขึ้น YouTube นะครับ กับ Netlink ครับ Netlink เป็น เอ็ม สาม ยู นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ หรือว่าจะกดปุ่ม Home เลยก็ได้นะครับ มันก็จะเข้าที่ YouTube เลยนะครับ รอสักครู่นะครับ ก็จะขึ้นเป็นหน้าแรกตรงนี้นะครับ เป็นหน้า Home Page ครับผม อาจจะต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ ถึงจะมีการโหลดรายการต่างๆมาได้ครบนะครับ กดซ้ายขวานะครับ เพื่อเลือกหมวดนะครับ หมวดหมู่ต่างๆนะครับ Music Sport Game New Life นะครับ Learning แล้วก็การ์ตูนนะครับผม ก็ลองกดไล่ดูนะครับ อันนี้เป็น Home Page ครับผม ก็จะดูคลิปไหนก็กดมาทางขวานะครับ ให้กรอบสีแดงมาอยู่ด้านขวานะครับ ก็จะกดไปที่หน้าหนึ่ง หน้าสอง หน้าสามได้นะครับ สมมุติว่าเราต้องการดู อันนี้แล้วกันนะครับ นกตบยุงยักษ์นะครับ เราก็กดเข้าไปครับ ก็โหลดนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นข่าวของช่องไทยรัฐนะครับ อันนี้นะครับ ก็จะสามารถรับชมได้นะครับผม อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ กดให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับผม อันนี้เป็นข่าวครับ ก็สามารถดูได้นะครับ กดย้อนออกมาก็กดปุ่ม exit นะครับ ถ้าหากอยากดูอันอื่นนะครับ ก็ลองเลือกดูนะครับ อยากดูที่เป็นข่าวหรือว่าการ์ตูนนะครับ ก็ลองกดดูครับ มันก็จะโหลดหมวดหมู่ของการ์ตูนมานะครับ อันนี้ก็สามารถกดเข้าไปดูคร่าวๆได้นะครับผม ลองกดเข้าไปดูครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นการ์ตูนนะครับ ก็จะมีช่องรายการตามนี้นะครับ ถ้าเรากดโอเคครับผม อันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ถ้าหากเราต้องการออกก็กดปุ่ม exit ออกได้เลยนะครับ ก็ตอบใช่นะครับ ตอนกลับมาที่ระบบดาวเทียมนะครับ ก็กดเลขหนึ่งเลขสองได้เลยนะครับ เพื่อจะดูช่องต่างๆนะครับผม หน้าจอมันจะมืดนิดหนึ่งครับผม นี่เราก็สามารถดูรายการทีวีได้ปกตินะครับ ก็มาสรุปนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับกล่อง IPM HD FINN สาม นะครับ ข้อดีนะครับของกล่องรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีช่องหนังการ์ตูนนะครับ มีช่องข่าวท้องถิ่นนะครับผม ข่าวท้องถิ่นก็จะอยู่หมายเลข สี่สิบสาม ถึง สี่สิบหก นะครับ มีปุ่ม Favorite นะครับ สามารถเลือกช่องรายการที่เป็นหมวดหมู่ได้นะครับผม รองรับการดูหลายดาวเทียมนะครับ มีปุ่ม Z ให้ครับผม รองรับระบบเติมเงินรายเดือนนะครับ ซึ่งจะมีในอนาคตนะครับ ตอนนี้ยังไม่สามารถเติมช่องได้นะครับ สิ่งที่ควรปรับปรุงนะครับ ก็จะเป็นระบบของ YouTube นะครับผม การค้นหาช่องรายการ แล้วก็ข้อมูลภาษาก็ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวคงจะมีเวอร์ชั่นต่อมาคงจะมีการแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนับสนุนช่องนี้โดยการกดติดตามช่อง อย่าลืมกดตรงรูปกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเราทุกวันเสาร์นะครับ เวลาหนึ่งทุ่มตรงครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ